แม่ เพียงครับอืม ท่านคุณ มีรางวัลม่านฝากพร้อมเด้ <laughs> ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเนาะ กะกะขอบใจลูกหลายๆเนาะ ขอบใจลูกมากเลย คุณบุญศรี อ่าลูกรัตดามาแล้ว รัตดาคน คนสวย รัต สวัสดีครับพี่นางบุญมีเอ๋ย ทักทายพี่นาง <laughs> อ้าวก็ได้ <laughs> คือดีแท้ <laughs> ตอนเย็นเดี๋ยวเจอกัน ที่ห้องน้อง ขอลูกหลานเป็นกำลังแรงใจเนาะ <laughs> เป็นกำลังแรงใจให้หลานให้ยายแหน่ลูกหลานเนาะ คุณสมพรพินิจ สวัสดีจ้า ไปต่อกันนะคะ จ้าเดินทางปลอดภัยนะจ้าคุณเตือนใจ ให้ไลฟ์ ไลฟ์ ให้ไลฟ์ให้ไลฟ์สด อันหาเวลาพร้อมบอก คุณเตือนใจสวัสดีค่ะคุณรุสุคุณแล้วก็สวัสดีเจ้าคุณเตือนใจ คือว่าล่ะเนาะบ้านเฮามันยังบ้านน้อยอยู่ช่องน้อยอยู่อาจจะบ่ทันได้รู้จัก อ๋อลูกจ่อยเอ้ยพี่รัตดาทักทายไว้นะจ๊ะ คุณล้ำ ได้เพื่อนทางยาลาเนาะ ขอบคุณหลายๆคุณจิรนัย เนาะขอบคุณที่ ร่วมกัน เป็นเพื่อน ทางทางใดก็เป็นเพื่อนกันได้เนาะ ทางใต้หรือทางเหนือทางใดก็ก็เป็นเพื่อนกันได้ เกต กะศรีสะเกษก็สิบ่ภาคอีสานบ่หึ ภาคอีสานอยู่เด้ศรีสะ เบิ่งตัวขอเป็นตัวซ้อไปแล้วล่ะเนาะ คุณรัตดา ว่า เป็น พ่อค้า ไม้ พ่อค้าไม้ <laughs> ดึงดึงใส่เสื้อไว้ยังบ่ทันได้ไป <laughs> ยังบ่ทันได้ไปเด้อ ยังดึง สวัสดี สวัสดีคุณบุญศรี สวัสดีคุณรัตดา ปลายไปแน่อยู่ดอก แต่ว่า ก็ปลายไปบ่หลายเนาะ คิดว่าโอ้บ่ได้ง่ายตัว ยายอ่านบ่ทันเนาะยาย มันนั่นยายเบิ่งไปโดนยายก็เลื่อมตาไปพร้อมเนาะ สวัสดีครับคุณสมาน เบตงบ่ตก เออ คือดีเนาะบ่ตกเนาะ พระคุณเจ้าคุ้มครอง เดินทางปลอดภัยจ้า มาเปิดบ้านซอยคุณคุณแม่บุญศรี กับมีความอบอุ่นเนาะ มีความอบอุ่นคุณคุณแม่รสสุข <laughs> สวัสดีเหมือนกันนะครับ คุณแม่เอ๋ย นี่โอ้ย จิบเข้าโปรไฟล์ แล้ว เราขึ้นตอนเจ็ดโมงเนาะ เจ็ดโมงถึงแปดโมง พอดีย้ายต่อเนาะย้ายต่อเก้าโมง ตอนเช้า แม่บุญศรีคุณรุสุคุณสวัสดีค่ะ คุณรุสุคุณก็เห็นเงียบหาย ยายลำตอบกลับ ยายอั่นก็อ่านหนังสือบ่เร็วเนาะ ฮักแพงกันแล้วมันจั่งดี ไปทางใดก็ทักทายกันฮักแพงกันคือคนอีสานเขาจะเป็นจั่งซั้นเนาะ <laughs> แบบนั้นวะ <laughs> เข้ามาคุยให้กำลังใจจ้าจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณมากมาย คุณแม่ โทษเนาะคันมันไปบ่ถูกบ่พอก็ได้ก็ผีอยู่เดะ ผีว่าจะไปให้ให้นี่เนาะ โอ้ ล้ำล้ำอุปะ สวัสดีจ้า คุณ ล้ำอุอุปะเนาะ โอ้ย น้องชายก็ได้เนาะคาอยู่แต่นำแม่ แล้วบ่ไปรับฮอดพี่ฮอดอันนี้เด้โอ้ เสียใจ มากครับ ขอชื่นชม อายุ มากแล้ว ลัดดา สันทาลุนัย สวัสดีค่ะ คุณแม่บุญมีแล้วก็สวัสดี ว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ส่งมาหายายบ่ บ่เห็นน่ะแหม ปลายไปแน่อยู่ดอก แต่ว่า ก็ปลายไปบ่หลายเนาะ คิดว่า โอ้บ่ได้ง่ายตั่ว ง่ายนะแม่ แม่นบ่ง่ายอีหลี รสสุคนกะล่าแหล่ง ว่าเพิ่นบ่เพิ่นบ่ส่งมาหายายบ่ บ่เห็นน่ะแหม คือได้ภาษาอีสานวะ คน คนใต้นี่ อั่น คนใต้ยายเคย ขอบคุณขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และลูกๆ หลานๆ พระเอกหยังน้อ <laughs> หาชื่อให้ สิหาชื่อให้หั้นนะพระเอกหยังน้อ แชร์ให้แม่ได้เพื่อนมาสองคนค่ะ จ้าขอบคุณเลย นี่โอ้ย จิบเข้าโปรไฟล์ แล้ว หานหานมโนสวัสดีนะจ๊ะ มาให้กำลังใจนะจ๊ะ <coughs> คุณแม่ไพศาล แล้ว <laughs> ลูกจอย ลูกจอยเป็นอยู่ใส่แล้วลูกจอย งงเห็นพี่มาบ่โอ้ย สวัสดีรอบห้องจ้า คุณ คุณแม่ยานีแล้วก็สวัสดีรอบห้องนะจ๊ะ บ่เข้าใจย้อนว่าอั่น ไปแน่นอนแต่ว่าย้านแต่หาบ่เห็นเด้อ มื้อหนึ่ง มื้อวานนี่ล่ะ ยายว่า โอ้ย แชร์ให้ แม่ได้เพื่อน มาสองคนค่ะ จ้าขอบคุณเลย ลูกจอย แม่บ่เข้าใจว่ามันเป็นหยังคือไหลลงหั้นนะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ่เห็นบ่เห็นขึ้นไลน์อะนะแต่เก่าเห็นเนาะ แต่เก่าเห็นเห็นเรื่อยๆ คุณศรีสวัสดีจ้ากำลังรับชม สวัสดีนะจ้าคุณแม่บุญศรี ยายมาตาม คิดว่าคนไต แล้วโอ้เขาเจ้าเล่นอยู่บ่หั่นนะคิดว่า แต่ก็บ่ทัน สวัสดีคนที่เธอชอบ ถ้าเห็น แม่ไป ก็ได้คือกัน มี มีมีรางวัลพร้อม รอบห้องทุกคนนะคะ แม่เตือนใจเราก็สวัสดีทุกคนในห้องเนาะ อันนี้พรหรอก ทักทายเนาะ ยายก็ มีกับก็บ่ถือว่าหลายดอกก็มีอยู่แต่ก็บ่หลาย วัน วัน มันเป็นหยังคือไหล บุญมีศรีปุณชัย ยายล้ำสวัสดีค่ะ คุณยายนี่ล่ะ เข้าไปเบิ่งเป็นนี่ล่ะ มื้อ มื้อวาน มื้อก่อน มื้อก่อน สวัสดีจ้า คุณรสสุคนเนาะ คุณรสสุคน สวัสดีนะจ๊ะ คุณยานี คืออั่น เราบ่มีความ ตามหาเวลาจ้า ย้องแม่อีกแล้ว ย้องแม่อีกแล้ว ดีใจจังที่มีลูกมีอั่นมายองเนาะ